สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับวิธีในการรักษาโควิดของที่อเมริกาในกรณีที่ไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาอยู่โรงพยาบาลนะครับ ว่าตอนนี้มีอะไรที่เป็น option ในการที่เราใช้รักษานะครับ ก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ที่อเมริกานะครับก็ปัจจุบันเนี่ยเวลาที่คนป่วยไม่มากเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเออรักษาที่บ้านนะครับสำหรับคนไทยซึ่งมาอยู่ที่อเมริกาหรือมีลูกหลานที่มาเรียนเนี่ยนะครับก็อาจจะได้ข่าวว่าเออเป็นโควิดปุ๊บเนี่ยเขาก็ให้อยู่ที่บ้านนะอาการไม่รุนแรงเราก็ไม่ได้ให้ไปรักษาที่ไหนยาที่กินก็เป็นยาไทเลนอลนะครับแก้ไข้อย่างเดียวแล้วก็ยาแก้ไอแก้น้ำมูกอะไรตามที่สามารถหาได้ไม่จำเป็นจะต้องมียาอะไรไม่มีฟาวิพิราเวียเหมือนเมืองไทยนะครับแล้วก็ถ้าจะกินฟ้าทลายโจรก็ที่นี่ก็ไม่ไม่สามไม่มีหมอสั่งจ่ายฟ้าทลายโจรเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ถ้าท่านต้องการกินฟ้าทลายโจรมีไหมมีนะครับท่านสามารถสั่งมาจากเว็บไซต์ต่างๆได้เช่น Amazon อย่างเงี้ยครับก็มีถ้าถ้าอยากจะสั่งนะครับเข้าไปดู เราพิมพ์เข้าไปว่า Andrographis หรือ Andrographolide นะครับตัวนี้ท่านจะต้องดูที่ฉลากเลยนะครับว่าวิธีในการในการหายาตัวนี้ท่านจะต้องดูว่าฉลากมันเขียนว่า Andrographolide นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมต่อวันที่ท่านจะต้องกินมันมีกี่มิลลิกรัมท่านจะต้องดูสารตัวนี้เป็นหลักนะครับ ไม่ใช่คำว่า Andrographis paniculata นะครับอันคำคำนี้มันแปลว่าฟ้าทลายโจรแต่สารซึ่งสำคัญคือ Andrographolide นะครับดังนั้นคนไหนที่ต้องการจะซื้อมากินเนี่ยก็ไปหาทางอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ดูด้วยว่าสาร Andrographolide มีกี่มิลลิกรัมต่อเม็ดนะครับต่อเม็ดท่านจะต้องกินให้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมทั้งนั้นก็ต้องไปคำนวณเอาเองแล้วก็ต้องหาดูนะครับ อ่ะ มาต่อกันที่เวลาที่ท่าน มีอาการน้อยแล้วไม่มีโอกาสเสี่ยงในการจะเป็นโรคเยอะๆก็ไม่ต้องรักษาอะไรอย่างอื่นก็ทำแค่นี้พอนะครับกักตัวก็ส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ยเอาให้ครบสิบวันนะนับตั้งแต่วันที่ท่านเป็นมีอาการวันแรกนะครับในสิบวันนี้อาการทุกอย่างจะต้องดีขึ้นคือไข้จะต้องหายไปอย่างน้อยก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนนะครับแล้วก็โอกาสในการที่ท่านมีอาการอื่นๆเนี่ยก็จะลดลงไปตามลำดับนะครับถ้าครบสิบวันก็ครบการกักตัวนะครับแต่อาจจะมีอาการอย่างอื่นหลงเหลืออยู่เกินสิบวันได้ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสามารถที่จะใช้ชีวิตกับคนอื่นได้อย่างปกติแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องตรวจ พี ซี อาร์ หรือ เอ ที เค ซ้ำนะครับที่อเมริกาเราก็จะไม่ตรวจกันอยู่แล้วยกเว้นคนที่อยู่ในโรงพยาบาลซึ่งจะมีวิธีในการตรวจอะไรเนี่ยแตกต่างกับคนอื่นเขาเพื่อนนะครับ อ่ะทีนี้ คนที่มีโอกาสเสี่ยงในการเป็นโรครุนแรงได้นะครับคือเช่นคนที่อายุมากๆอ่ะหกสิบห้าปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามีโรคประจำตัวเยอะๆนะครับมีโรคอ้วนนะครับโรคเบาหวาน ที่คุมไม่ค่อยได้นะครับมีปลูกถ่ายอวัยวะนะครับกินยากดภูมิต้านทานเพื่อโรคอะไรที่ท่านเป็นต่างๆนะครับเช่นโรคภูมิต้านต่อต้านตัวเองหรืออื่นๆอะไรก็ตามนะครับก็ มีโรคไตเรื้อรังต้องฟอกไตอยู่นะครับหรือว่าท่านที่มีโรคหัวใจโรคหัวใจวายอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับการที่มีโรคพวกนี้เยอะๆนะครับก็มีความเสี่ยงในการที่ท่านจะมีอาการรุนแรงได้ต่อให้ตอนนี้ท่านอาการน้อยแล้วก็อยู่ที่บ้านก็ตามนะครับในกลุ่มพวกนี้เนี่ยเราก็จะมียาต่างๆที่เราสามารถใช้ได้เรียงตามลำดับนะครับผมก็จะบอกเลยนะครับ อันดับแรกที่เราใช้ก็คือตัว Paxlovid นะฮะ หรือชื่อจริงๆของมันเนี่ยก็คือ Nirmatrelvir กับ Ritonavir นะครับมันเป็นเอนไซม์อย่างหนึ่งละกันนะเป็นตัวที่ไปยับยั้งเอนไซม์สักสักอย่างในของไวรัสละกันอ่ะอย่างนี้ดีกว่านะ ตัวนี้เนี่ยปัญหาของมันก็คือมันจะมี มีปัญหากับยาที่ท่านกินหลายๆตัวมันจะมีผลทำให้ยาที่ท่านกินอาจจะมีมีปริมาณเพิ่มขึ้นปริมาณลดลงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับอาจจะทำให้ไม่สามารถกินร่วมกับยาต่างๆได้หลายตัวอันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดของยา Paxlovid นะครับแล้วจำเป็นจะต้องให้ภายในห้าวันแรกหลังจากการหลังจากที่ท่านติดเชื้อถ้าให้ไปเลทเกินกว่าห้าวันก็ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับไม่มีประโยชน์เลยนะครับอ่า ดังนั้นบางคนบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นไข้มาหกวันเจ็ดวันแล้วเนี่ยกิน Paxlovid ได้ไหมไม่ได้นะครับมันไม่มีประโยชน์แล้วนะครับท่านต้องไปทำอย่างอื่นนะฮะเหมือนที่เมืองไทยเหมือนกันถ้าได้ฟาวิพิราเวียมาเนี่ยเมื่อเนี่ย เจ็ดแปด วันแล้วหมอเขาให้มาเอ่อ อาจจะเปลว่าปอดมีฝ้าหน่อยๆให้มาตอนนั้นไม่มีประโยชน์แล้วนะครับกินไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาท่านต้องกินภายในช่วงแรกๆเท่านั้นเนี่ยส่วนแพ็คส่วนฟาวิพิราเวียเนี่ยต้องกินภายในกี่วันตอนนี้ก็ยังไม่มีคนทราบนะครับมีรายงานออกมา ว่ามันอาจจะไม่ได้ผลอย่างนั้นแล้วก็ได้แต่ว่าถ้ายังได้ผลเนี่ยผมคิดว่านะครับจะต้องกินให้เร็วนะครับยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะภายในแบบวันสองวันแรกได้ยิ่งดีถ้าไปกินแบบ เจ็ดแปด วันแล้วไม่ต้องกินแล้วครับต่อให้ท่านมีฝ้าในปอดมันก็ไม่ได้ทำอะไรให้ฝ้านั้นมันหายไปเร็วขึ้นแล้วนะครับไม่ได้ช่วยนะฮะใน ในในวิธีในการ ในตรรกะนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไวรัสมันเพิ่มจำนวนไปเยอะแล้วไอ้ยาพวกนี้มายับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสมันจะต้องให้ตั้งแต่แรกนะครับถ้าไวรัสเยอะแล้วเนี่ยมันไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับไวรัสนะครับ ไวรัสซึ่งแบ่งตัวแล้วมันไม่ตายนะแบ่งไปแล้วเช่นว่าตอนแรกมันมีหนึ่งตัวมันกำลังจะแบ่งไปเป็นสอง สาม สี่ สิบตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับในช่วงที่มันกำลังแบ่งตัวเนี้ย ตัว อาร์ เอ็น เอ ของมันจะถูกยับยั้งได้ด้วยยาพวกเนี้ยนะครับทำให้มันแบ่งตัวไม่ได้แบ่งแล้วปกติมันก็ตายแต่ถ้ามันได้แบ่งเป็นสิบตัวตอนนี้มีสิบตัวแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ได้แบ่งอะไรมากอ่ะสิบตัวนี้มันก็อยู่ของมันอย่างนั้นนะครับยามันไปทำอะไรมันไม่ได้นะฮะนี่จึงเป็นเหตุที่ว่าเราจะต้องกินยาให้เร็วตั้งแต่แรกนะ Paxlovid จึงเป็นตัวหนึ่งซึ่งเราใช้ตั้งแต่แรกๆภายในห้าวันแรกนะครับ ถ้าใช้ Paxlovid ไม่ได้เนื่องจากว่าท่านอาจจะทานยาอะไรบางอย่างซึ่งมีผลต่อ Paxlovid อ่าหรือ Paxlovid มีผลต่อยาตัวนั้นใช้ไม่ได้ ตัวต่อไปที่เราใช้ก็คือ Sotrovimab นะครับที่ผมเคยเล่าไปนะครับ Sotrovimab มันก็เป็นแอนติบอดีตัวหนึ่งซึ่งเราฉีดเข้าไปที่จะทำให้ร่างกายเราต่อต้านเอาตัวเชื้อตัวนี้ได้นะครับ Sotrovimab ที่ผมเคยเล่าว่ามันไม่ค่อยได้ผลในกรณีของโอไมครอน บี เอ สอง นะแต่ปัจจุบันนี้ที่อเมริกาก็ยังใช้กันอยู่แล้วยังใช้ได้ผลค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ย บี เอ สอง มันมีเหมือนกันแต่มันน้อยมากๆนะครับไม่ค่อยเยอะแล้วยังยังได้ผลอยู่แต่ที่เมืองไทยนี่ยังไงนี่ผมอาจจะอาจจะคิดว่ามันอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นักนะครับก็ต้องรอดูต่อไปว่ายังไงนะครับ อีกคนนึงคือเอออีกกรณีคือถ้าสมมุติว่าใช้ตัว Sotrovimab ไม่ได้นะครับเพราะว่าหาไม่ได้ที่รัฐนั้นอาจจะมีจำนวนจำกัดแล้วก็คนคนนั้นไม่สามารถสั่งจ่ายได้ก็จะมีการสั่งจ่าย Remdesivir นั่นเองซึ่งมันเป็นยาฉีดนะครับมันไม่ใช่ไม่ใช่ยากินนะ Remdesivir Remdesivir ตัวนี้เนี่ยเราก็จะให้คนไข้มาฉีดที่ก็เป็น infusion center หรือบางกรณีที่เราไปฉีดให้ที่บ้านก็ได้นะครับก็ infusion center ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นห้องห้องนึงอ่ะเวลาคนมาฉีดยาอะไรบางอย่างก็ต้องไปห้องนั้นนะครับเราก็จะพาคนเหล่านั้นเนี่ยนัดทำนัดแล้วก็มาฉีดตัว Remdesivir ทั้งหมดสามวันนะครับสามโดสนะฮะ จะแตกต่างจากกรณีที่ให้ในโรงพยาบาลซึ่งในโรงพยาบาลเราก็จะฉีดอยู่ทั้งหมด ห้าถึงสิบ วันแล้วแต่การตอบสนองนะครับแต่ถ้าเป็นในกรณีของผู้ป่วยนอกอ่าเราพามาฉีดวันหนึ่งแล้วกลับบ้านฉีดวันหนึ่งแล้วกลับบ้านก็ฉีดทั้งหมดสามวันนั่นนะครับนะตัวนี้คือเป็น Remdesivir นะครับ ทีนี้ ถ้าไม่ได้อีกอ่ะก็ตัวสุดท้ายแล้วครับ ตัวที่สี่ก็จะมีอยู่สองทั้งหมดสองตัวมีตัวใหม่ตัวหนึ่งไงตัวเก่าตัวหนึ่งตัวเก่าตัวหนึ่งก็คือตัว Molnupiravir นั่นเองนะครับ Molnupiravir ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น choice สุดท้ายนะครับเพราะว่ามันอาจจะดีสู้ตัว Paxlovid ไม่ได้นะครับ อ่าแต่ก็ต้องให้เร็วเหมือนกันให้ภายในห้าวันในคนที่อาการไม่ค่อยมากนะครับเราก็ให้ Molnupiravir ไปนะครับแต่ถ้าอาการมามากแล้วเนี่ยนะครับหรือว่าเลยห้าวันไปแล้วก็ไม่ได้ผลไม่มีประโยชน์อะไรไม่ต้องกินนะครับอ่า ทีนี้สำหรับคนที่ให้ Molnupiravir ไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรต่างๆเช่นว่าท้องอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือในเด็กเนี่ยเราให้อะไรพวกนี้มันไม่ค่อยได้นะครับเราก็ต้องไม่ให้ตัวอีกตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่ละ มาอีกแล้วนะครับชื่อประหลาดประหลาด Bebtelovimab นะครับ Bebtelovimab ตัวนี้ก็เป็นแอนติบอดีอีกตัวหนึ่งแล้วครับตัวนี้เนี่ยในการทดลองสามารถที่จะต่อต้านสายพันธุ์ บี เอ สอง ได้นะครับ Bebtelovimab นะ ก็เป็นการฉีดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไมโครกรัมมิลลิกรัม เข้าเส้นเส้นเลือดนะครับเป็นการฉีดเข้าเส้นเลือดนะตัวนี้เนี่ยก็เป็นแอนติบอดีเหมือนกันฉีดหนึ่งครั้งนะครับต้องให้ภายในอาทิตย์แรกนะครับอาทิตย์แรกเจ็ดวันแรกนะก็เป็นตัวใหม่ซึ่งเราเพิ่งจะอนุมัติให้ใช้แต่คิดว่าเมืองไทยคงไม่มีแน่ๆนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็คือเป็นการสรุปยาทั้งหมดที่อเมริกาใช้นะครับถ้าอาการน้อย แล้วไม่มีข้อเสี่ยงในการที่จะเป็นอาการหนัก ก็ไม่ต้องทำอะไรรักษาตามอาการสำหรับท่านที่เป็นคนไทยแล้วอยู่ที่นี่นะครับต้องการหาฟ้าทะลายโจรมาใช้ ท่านสามารถหาได้ตามเว็บไซต์ต่างๆ เช่น Amazon นะครับแต่ว่าท่านจะต้องดูปริมาณสารชื่อ Andrographolide นะครับให้มันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวัน ท่านก็ต้องไปคำนวณเอาเองว่ายี่ห้อที่ท่านจะซื้อมันมีเม็ดละกี่มิลลิกรัม แล้วก็ต้องไปคูณจำนวนเอานะครับอาจจะแบ่งเป็นทาน สองถึงสาม มื้อต่อวัน เพื่อให้ได้ปริมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมก็ได้นะครับทำตามนั้นก็ทานอยู่ ห้า วัน ยิ่งทานเร็วยิ่งมีประโยชน์ทานช้าไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นยาที่ยับยั้งการทำงานของไวรัส มันไม่ได้ทำให้เซลล์ที่ติดไวรัสมันหายนะครับ ดังนั้นท่านก็ต้องรีบกินนะครับ อ่าถ้าท่านมีปัจจัยเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคอาการหนัก เช่น มีโรคอ้วนอายุเยอะ เป็นเบาหวานหนักๆ เป็นความดันสูงเยอะๆโรคไตเรื้อรัง โรคโรคหัวใจเรื้อรัง กินยากดภูมิต้านทานอยู่ พวกนี้ก็จะมีการรักษาตามลำดับขั้น หนึ่ง ถ้าได้ Paxlovid ก็เอา Paxlovid ถ้าไม่ได้ก็เป็น Sotrovimab นะครับ ถ้า Sotrovimab ไม่มีก็เป็นฉีด Remdesivir ที่ Infusion Center ของโรงพยาบาลใกล้ๆของท่านต้องติดต่อหมอนะครับ ถ้ากรณีนี้ไม่ได้ก็จะเหลือสอง choice ก็คือตัว Molnupiravir กับตัว Bebtelovimab นะครับ Molnupiravir เป็นยากินกินภายใน ห้า วันแรก Bebtelovimab เป็นยาฉีดก็ต้องฉีดใน เจ็ด วันแรกนะครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าที่โรงพยาบาลใกล้บ้านของท่านนั้นเขามีตัวไหนอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นสรุปทั้งหมดของการรักษาที่บ้านของคนไข้โควิดที่อเมริกาในปัจจุบันนี้ ซึ่งต้องบอกว่าสถานการณ์โควิดที่เนี่ยดีขึ้นค่อนข้างมากเลยทีเดียว เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ฉีดวัคซีนกันแล้ว และเป็นฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซะด้วยนะครับทำให้เราไม่ค่อยได้กังวลอะไร มาตรการในการป้องกันหลังๆต่างๆเนี่ยก็มีการลดหย่อนลงแล้วนะครับ คนก็ไม่ค่อยใส่หน้ากากกันแล้วนะครับในปัจจุบันนี้ แต่ว่าก็ยังมีการตรวจตาม ตรวจติดตามของ ที่รัฐต่างๆนะครับ เพื่อดูปริมาณของเชื้อไวรัสตัวนี้เขาจะมีการตรวจบ่อบำบัดน้ำเสียว่ามีการเพิ่มจำนวนของเชื้อพวกนี้ไหม เพราะว่าคนที่เป็นเนี่ยก็จะขับถ่ายแล้วก็ลงมาในน้ำเสียทำให้เราสามารถดักตรวจได้ก่อนว่าแถวไหนเนี่ยมันเริ่มมีเชื้อมากนะครับ ถ้าเริ่มมีเชื้อเราก็ส่งคนเข้าไปดูว่าตรงนั้นมันเยอะหรือยังนะครับ แล้วต้องมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ โอเค วันนี้ก็สรุปมาเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ